เรื่องของการฝึกฝน ปัญหาของคนอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ การ ลงมือทำไม่ต่อเนื่อง ทุกวันนี้คนสมาธิสั้นทุกวันนี้คนไม่มีความอดทน ทุกวันนี้คนไม่มีการรอคอยทุกวันนี้คนไม่รู้จักการให้อภัย รู้จักแต่การกอบโกยเอาผลประโยชน์ นักการเมืองรู้จักแต่การกอบโกยเอาผลประโยชน์โกงกิน ไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณแผ่นดินที่แท้จริงอาศัยแค่คำพูด หวานหูว่าทำเพื่อชาติทำเพื่อประชาชน แต่ความเป็นจริงแท้ๆแล้วทำเพื่อนายทุนทำเพื่อเจ้าของพรรคทำเพื่อคนที่สั่งการ ทำเพื่อแลกกับหวีกล้วยหวีใหญ่ๆช่างน่าละอายยิ่งนัก โฟกัสที่งานของเราดีกว่า คนทั่วไปสมาธิสั้นคนทั่วไป ไม่อดทนคนทั่วไปไม่รอคอย คนทั่วไปไม่ยืนหยัด อยากมีตัวตนใน TikTok โพสต์วันละกี่คลิป ศึกษาเรียนรู้ดูช่องคนที่เขาสำเร็จวันละกี่ชั่วโมง ทดลองทำทดลอง